ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราวันนี้ก็กลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามาหากันนั่นก็คือเจ้าบิลลี่ทอฟฟี่นะครับผมหรือว่าถ้วยรางวัลน้องบิลลี่นะครับผมถ้วยรางวัลนี้นะครับแจกทั้งหมด 2,500 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 4 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับ map ที่เราจะพาไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map บิลลี่เกมโชว์นะครับผมส่วนหน้าตาเกมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมหน้าตาเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งของรางวัลเนี่ยก็ให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งภารกิจมีด้วยกันอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยเขาให้เราเข้ากลุ่มเกมบิลลี่นะครับผม ส่วนอย่างที่ 2เขาให้กดชอบเกมนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องกด Verify หรือว่ายืนยันตัวตนรหัสบัญชีของเพื่อนๆก่อนนะครับผม แล้วก็โอกาส drop เนี่ยอาจจะมีมากกว่า 1%นะครับในการฆ่าเจ้าบิลลี่บอลครับ ซึ่งการที่จะได้เนี่ยเราต้องฆ่าบิลลี่บอลนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ชนะเหมือนกันครับผม ผมลองไปเล่นเมื่อกี้อยู่ 2 ตาก็ไม่ผ่านสักตานะครับ เมื่อกี้ผมขาสั้นไง ผมเป็นลองไปยืดตัวมาไม่รู้รอบนี้จะชนะหรือเปล่านะครับผมส่วนวิธีการเล่นนะครับก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับผมวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับผมมันจะ warp เรามาที่ลิฟต์ตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆรอห้องเพื่อลงลิฟต์นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมตอนที่เราเริ่มกันเลยนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนเราจะอยู่ในห้องขังสี่เหลี่ยมๆนะบิลลี่เขาจะ warp มานะครับแล้วเขาจะให้เราทำ quest ต่างๆนะครับแต่ละรอบเนี่ย quest มันไม่เหมือนกันนะครับว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะซึ่งรอบนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะครับผมผู้เล่นจะมี4ปุ่มเพื่อกดถ้าคุณกดผิด อาจจะต้องกินคุณ ฮ่าฮ่าฮ่าดูความโหดร้ายของเจ้าบิลลี่นะครับผมเกมแรกมาเขาจะให้สุ่มนะครับว่าใครจะขึ้นไปนะครับผมแล้วเขาจะให้สีเรามานะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าให้สีเรามาแล้วถ้าเรากดปุ่มผิดเนี่ยเราก็จะตายนะครับเจ้าหน้าอ้วนๆจะมากินนะคอยดูนะทุกคนถ้ามันตอบผิดนะโดนสู้บอกเลยเกมนี้นะครับมันจะเป็นการคัดคนออกเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราตอบผิดเราก็จะออกจากเกมทันทีนะครับผมบอกเลยว่าต้องมีเพื่อนด้วยไม่งั้นด่านสุดท้ายเนี่ยการฆ่าบิลลี่เนี่ยเราฆ่าคนเดียวไม่ไหวครับเมื่อกี้ผมลองฆ่าคนเดียวก็ไม่ไหวครับผม เห็นไหมครับตายไปเลย ตอบผิดคำถามก็คือตายอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยครับถ้าเราไม่ได้ถูกคัดเลือกขึ้นไปข้างบนนะครับเราก็เป็นฝ่ายชนะนะครับผมแล้วเขาก็จะส่งเรากลับมาที่ห้องเดิมครับเสร็จแล้วเราก็รอห้องแข่งรอบต่อไปได้เลยนะครับผมบิลลี่ก็จะโผล่มาเหมือนเดิมนะครับแล้วเขาก็จะให้ quest มาในโทรทัศน์นะครับผม สดชื่นจังเกมนี้เกี่ยวข้องกับจานบางคุณไม่ต้องการที่จะเหยียบพวกเขาเป็นเวลานานจนเกินไป โอเคโอเค รอบนี้เป็นการแข่งเหยียบนะครับผม ถ้าใครตกลงไปเนี่ยบอกเลยว่าสู้ขิดแน่นอนครับเดี๋ยวผมไปหามุมก่อนนะหาคนน้อยๆหาคนน้อยๆ แจ่มเลยครับ ซึ่งใครเคยเล่น Fall Guys เนี่ยผมบอกเลยว่าเกมนี้หมู เพื่อนอย่าวิ่งมาอย่างนั้นเพื่อน ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผม ในเกมนี้คุณต้องเก็บ jetpack ออกจากพื้นที่ หรืออาจจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น แน่นอนครับเกมนี้บิลลี่เขาให้เราเก็บ jetpack นะครับ เมื่อกี้ผมไปโดนมาละ ถ้า jetpack ร่วงมาเราต้องรีบเก็บนะครับ เสร็จแล้วครับ <laughs> ให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านบนตรงนี้นะครับผม มันจะมีท่อปล่อย jetpack ลงมานะครับ ระวังคนขโมยด้วยนะครับผม jetpack นั่นไงจะมาแย่งผมทำไม เออ นั่นแหละบิลลี่สวย ถ้าเวลานับหมดเนี่ยประตูข้างล่างก็จะเปิดนะครับ แล้วถ้าใครไม่มี jetpack เนี่ยผมบอกเลย ลงสู่ลาวาแน่นอน 3 ตัวไม่มีนะครับ ร่วงไปซะ ตุ๋ม เรียบร้อย ผมไม่รู้นะว่าแต่ละรอบมันแข่งเท่ากันหรือเปล่า แต่อันนี้ของผมน่าจะแข่ง2รอบนะครับ ในโหมดนี้นะ โอเค โอเค มา ลงแล้ว ปั๊บ ให้มายืนรอตรงท่อรอเลยนะครับผม ถ้าใครอยากได้เนี่ย โดยได้มันถูกวิ่งตามเลย มันล่า มันหิว jetpack วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว4วิ อ้าว เรียบร้อย นั่นโดนขโมยนะครับ เรียบร้อย ไม่ต้องวิ่งตามผม บายจ้า บายจ้า ตุ๋ม โอเค รอดปลอดภัย เรียบร้อยครับ ก็ผ่านแล้วครับ น่าจะแข่ง2รอบนะครับ ในโหมดนี้นะ คุณจะเล่นเกมคลาสสิก ของการชักกะเย่อ ฝ่ายแพ้จะมีชะตากรรมที่เจ็บปวดมาก <laughs> ในสระว่ายน้ำของลาวา สำหรับแมปนี้นะครับ เขาจะให้เรากดปุ่มสีแดงบนหน้าจอนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มันปุ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็ให้รีบกดเลยนะครับผม ถ้าเราไม่กดเนี่ยเราก็อาจจะตกน้ำไปในลาวาได้นะครับผม เกมนี้คุณกำลังจะเล่น เรียกว่า เคลียร์ลูกบาศก์ ฮ่าฮ่าฮ่าฮูเกมนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ผมยังไม่เคยโดนนะ เล่นยังไงผมก็ไม่รู้ด้วยนะ จังหวะนี้ อ๋อ กระโดดนะครับ โอเค จะต้องกระโดดหลบไอ้เส้นๆนี้นะครับผม โอเค ถ้ากระโดดลงไปก็ตายเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ตกแค่คนเดียว ชนะเลย มาดูกันว่ารอบนี้ผมจะผ่านไปกี่รอบนะ คือเกมนี้เราต้องวิ่งหนีนะครับ แล้วเราต้องค้นหาแกนนะครับ เฮ้ย มาแล้ว เราต้องหาแกนให้ครบ4อันนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเราแพ้เลยนะครับ ถ้าเกิดให้ตัวอ้วนเมื่อกี้มากินเราได้เนี่ย ก็คือเกมจบเลยนะครับผม แกนมันจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีประตูให้ด้วยนะ จริงๆตามเมื่อกี้ผมไม่รู้นะ ผมก็โดนมันซั่วไปเหมือนกันนะครับผม แกน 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 แกนอยู่ไหน แกน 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 แกนอยู่นี่นะครับ เฮ้ย มันอยู่นี่ มัน เพื่อน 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 เพื่ ฮึบ ไปไหน ต่อครับพี่ต่อ เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ยเข้าประตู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 ฮึบ จะเอ๊ะ เรียบร้อย ผมนึกว่ามันไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะโอ้ยถ้าเราแพ้ก็คือจบเลยนะครับเกมนี้เอาละครับก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับผมส่วนด่านสุดท้ายเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะบิลลี่จะลงมาสู้กับเราเองเลยนะครับผมใครที่ได้ของรางวัลเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเพราะผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาของฟรี UGC ชิ้นนี้นะครับผมมันอาจจะยากสักนิดนึงนะครับผมใครที่จะทำเนี่ยก็หาเพื่อนไว้เล่นรอเลยก็ได้ครับเพราะมันค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับเกมนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าบายจ้าอย่าลืมพาเพื่อนมาหวดบิลลี่กันนะทุกคน